สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเดย์ที่เก้าแล้วนะคะสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะทำตามเกิดผลลัพธ์ใหม่ทันทีนะคะกราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ
ครึ่งกลางกลางเหมือนเป็ดแม่เต็งจุงเบยว่ายน้ำก็
ดูเฉยๆกันก็ไม่เคยไปถึงไหนไหนไหน
ไหนไหน
รู้แล้วรู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่ง
ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเด็กอยู่แค่ในซอย
ถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกกันบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้า
จะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มา
ไปด้วยกันเร็วมา
ตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้เก่ง
เหมือนปลา
วิ่งสูงให้ไปถึง
ฟ้าถึงไปกันไกลดังนกบิน ถีบตกยาน
และเกี่ยวแม่ที่ตกยาน
อึดอัดมันน่ารำคาญช้าๆไม่เคยทำกิน
ดูความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไปไกล
แสนไกล ไปอยู่ที่ดาวพลูโต วันนี้นะคะเดทที่เก้าแล้วนะคะกับหัวข้อนะคะไปต่อเสมอนะคะไม่ว่าจะเจออะไรนะคะเป็นยังไงนะคะมาฟังกันดูจ้า เฮ้
บินเก่งเหมือนนก
อันนี้ที่ใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้บินดีใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลาง
เหมือนเป็ดแม่เต็งจุงเบยว่ายน้ำก็ดู
เฉยๆกันดอนไม่เคยไปถึงไหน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 
รู้แล้วรู้ให้จริง
วิ่งต้องวิ่งให้เก่ง ถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเด็กอยู่แค่ในซอย
ถ้าอยากมี
ความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกกันบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้า
จะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วย
กันเร็วมา
ตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำได้
เก่งเหมือนปลา
วิ่งสูงให้ไปถึง
ฟ้าถึงไปคล้ายๆดังนกบิน ถีบตกยาน
และเกี่ยวแม่ที่ตกยาน
อึดอัดมันน่ารำคาญช้าๆไม่เคยทำกิน
ดูความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะถีบให้ตกจานบินให้ลอยไป
ไกลแสนไกล ไป
ถีบตกยานและเกี่ยวแม่ที่ตกยาน
อึดอัดมันน่ารำคาญ
ช้าๆไม่ทันทำกิน
ดูความหูความตา
ไม่ได้ดั ใจบอกเลยไม่ฟินกระถีบให้ตกจากดินให้ลอยไป
ไกลแสนไกล อยู่ที่ดาวพลูโต ว้าย มา เฮ้ กราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะไม่ได้ทักนะคะแต่รักทุกๆคนนะคะยังส่งต่อนะคะเขาเรียกว่านะคะแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับ นะคะกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะนะคะ day นี้ day ที่ day ที่เก้าแล้วนะคะช่างรวดเร็วเหลือเกินค่ะกับหัวข้อวันนี้นะคะนั่นก็คือนะคะทำตามยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ผลลัพธ์คุณเกิดอย่างแน่นอนค่ะนะคะซึ่งวันที่เก้านะคะกับหัวข้อนะคะเขาเรียกว่านะคะ ไปต่อเสมอนะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรค่ะนะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะนาขออนุญาตนะคะแบ่งปันหรือว่าตามเพื่อนๆสักครู่หนึ่งค่ะนะคะ ขออนุญาตดูเช็คภาพเช็คเสียงนะคะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะนะขออนุญาตแบ่งปันสักครู่ค่ะนะคะ หลายๆคนว่าพี่ขานะคะเมื่อกี้เพิ่งไลฟ์นะคะก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็โค้ชนะคะหรือว่านาไปไลฟ์นะคะในเพจนะคะ ที เอส ดับเบิลยู ค่ะนะคะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับที่นาทำนะคะแต่ตัวนี้นะคะเพจนะคะโค้ชนานาปาฏิหาริย์สร้างเองได้ค่ะเป็นเพจที่ใช้ในการแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดูดค่ะซึ่งวันนี้เราอยู่ในโปรแกรมนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะทำตาม เห็นผลอย่างแน่นอนค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกท่านนะคะไม่ได้ทักใครนะคะแต่รักทุกๆคนค่ะยังส่งต่อนะคะแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะนะคะใครได้ฟังก็ถือว่าโชคดีนะคะใครไม่ฟังก็ไม่เป็นไรนะคะซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะล้วนเกิดจากการเรียกว่านะคะจิตตั้งต้นในการที่เราให้ไว้นั่นก็คือการที่เรานะคะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรนะคะนั่นก็คือการที่เราได้เจอกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะหรือว่าได้เรียนนะคะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันค่ะนะคะแต่ก่อนอดีตเราไม่รู้ค่ะว่าเราไม่รู้อะไรนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราเจอนะคะทางลัดนะคะซึ่งนะคะเป็นกฎเขาเรียกว่าเป็นกฎทางวิทยาศาสตร์ค่ะนะคะสำหรับใครมาใหม่ค่ะคุณต้องเรียกว่านะคะต้องไปอ่านนะคะภาพยนตร์ The Secret ไปดูนะคะภาพยนตร์ The Secret ค่ะแล้วก็เป็นคลิปการทำงานของสมองนั่นก็คือคลิป The Neuron ซึ่งนะคะเขาเรียกว่านะคะมันจะทำให้เรานะคะว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าเราต้องลุกขึ้นมานะคะปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าเราต้องลุกขึ้นมาเกี่ยวกับนะคะ การคิดดีคิดบวกทำไมมันเป็นแบบนั้นเราต้องกลับไปดูนะคะภาพยนตร์ The Secret ค่ะนะคะหรือว่ากฎจักรวาลและแรงดึงดูดและเราต้องไปดูนะคะการทำงานของสมองนั่นก็คือคลิป The Neuron ซึ่งตัวของเราค่ะจะเป็นตัวส่งสัญญาณนะคะเขาเรียกว่านะคะไปต่อด้านดีเสมอไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรนะคะซึ่งชีวิตของคนเราไม่แปลกค่ะมันเขาเรียกว่ามีทั้งด้านบวกและด้านลบมาทุกๆวันแต่วันนี้หรือว่า คนธรรมดาจะใช้อารมณ์ในการตัดสินหรือว่าใช้อารมณ์ในการที่ว่าเราไม่ไม่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเพราะว่าเราไม่รู้ไงคะแต่พอเราได้เจอกฎจักรวาลและแรงดึงดูดได้เจอนะคะหรือว่าสิ่งที่คุณครูพัสตาศาสริธนากุลหรือว่าคุณครูสตาสอนนั่นก็คือทำไมเราต้องกลับมาคิดดีคิดบวกมาทำให้เราเฮ้ยนะคะวันนี้เราไม่แปลกค่ะว่าทำไมอารมณ์หรือว่าเรื่องราวต่างๆในอดีตที่เราไม่ต้องการนะคะหรือไม่ว่าหลายๆคนนะคะเคยเสียใจร้องไห้นะคะหรือว่าไม่มีความสุขกับสิ่งต่างๆที่เราเคยเป็นมาแล้วทำไมความทุกข์เกี่ยวกับสิ่งนั้นมันถึงกลับมาหาเรานั่นก็เป็นการที่เราปล่อยคลื่นพลังงานนั่นก็คือในการคลื่นลบซึ่งวันนี้ตัวเราเปรียบเสมือนเสาสัญญาณที่เราส่งออกไปวันนี้คุณปล่อยคลื่นอะไรคลื่นนั้นนะคะมันกลับสะท้อนมาหาเราซึ่งวันนี้หากเราจะหนีคลื่นกรรมเก่าเราต้องเบิกบานอารมณ์ดีระริกระรีนะคะซึ่งหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมนะคะ โค้ชนะคะหรือว่าตัวของเราเองได้เปลี่ยนไปทำไมนะคะเกิดมาระริกระรีหรือว่ามาเบิกบานเกินหน้าเกินตาหรือว่าทำไมมันมีความสนุกสนานขนาดนั้นนะคะซึ่งเราเคยปล่อยคลื่นอะไรเราต้องการหนีคลื่นเก่าที่มันมาถะถมเราเราจะหนีจากคลื่นเก่าได้อย่างไรนอกจากเอาความเบิกบานซึ่งวันนี้ความเบิกบานชนะทุกสิ่งนะคะก่อนที่เราจะเริ่มขนาดนะคะเริ่มต้นเพียงเนื้อหานะคะเกริ่นนิดเดียวนะคะเนื้อหาอย่างเข้มข้นมากเลยค่ะขออนุญาตนะแชร์หรือว่าแบ่งปันนะคะสักครู่หนึ่งค่ะนะคะขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะ ไปหาเราซึ่งวันนี้หากเราจะมีขึ้น ขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะขออนุญาตแชร์แบ่งปันก่อน Day นี้ Day ที่เก้าแล้วนะคะซึ่งโปรแกรมเราจะอยู่ยี่สิบเอ็ดวันนะคะ หลายคนอาจจะถามว่าพี่คะทำไมพี่ถึงเล่าหรือว่านะคะพูดนะคะหรือว่าได้นะคะพัฒนาตัวเองนะคะนั่นก็คือการจากการได้เรียนคลิปซึ่งโค้ชเองนะคะต้องยอมรับเป็นเนื้อแท้ค่ะว่าเราก็ต้องนะคะฝึกฝนหรือว่าพัฒนาตัวเองนะคะซึ่งหากวันนี้เราไม่ฝึกฝนหรือว่าพัฒนาตัวเองนะคะแล้วเราจะเอา จากตรงไหนที่จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆซึ่งการที่เรานะคะฝึกฝนพัฒนาตัวเองนั่นก็คือเกิดจากการที่เราได้ลงมือทำหรือว่าได้ลงมือปฏิบัติหากเรารู้แต่ทฤษฎีแต่เราไม่ลงมือปฏิบัติแล้วเราจะเอาออกหรือว่านำมาแบ่งปันอย่างไรซึ่งกฎนะคะหลักหนึ่งสำคัญมากๆค่ะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดนั่นก็คือการที่เราต้องลงมือทำมันทางทำหากเรารู้ปั๊บเราทำมันทันทีค่ะนะคะซึ่งหลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยรอ perfect ก่อนรอฉันสวยก่อนรอฉันนะคะ perfect ก่อนซึ่งความ perfect ไม่มีค่ะกฎจักรวาลและแรงดึงดูดก็คือกฎธรรมชาติเช่นเรากระโดดตึกเราก็ต้องตกตึกทำมันทั้งๆที่ยังไม่พร้อมซึ่งหากเรารอความพร้อมหรือความ perfect มันไม่มีค่ะนะคะมันเขาเรียกว่านะคะกฎจักรวาลและแรงดึงดูดก็กฎธรรมชาติของเรานี่แหละนะคะ ขออนุญาตสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะคะ วันนี้มานั่งไลฟ์ตรงนี้นะคะสองครั้งนะคะออกข้างนอกไม่ได้นะคะปิงปิงนะคะจะเรียกว่านะคะ ต้องมีการงอแงนะคะวันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะเห็นโค้ชแล้วกับอีกเพจหนึ่งนะคะเพจนี้นะคะโค้ชยังแบ่งปันนะคะส่งต่อนะคะเกี่ยวกับกฎจักรวาลและแรงดึงดูดกับทุกท่านค่ะนะคะเอาเป็นว่านะคะใครได้ฟังคุณก็โคตรโชคดีนะคะวันนี้นะคะสำหรับหัวข้อนะคะจงไปต่อเสมอนะคะไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรหากวันนี้เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วนะคะวันนี้นะคะอารมณ์ความรู้สึกของเราแน่ๆค่ะมนุษย์โดยปกติธรรมดานั่นก็คือเรามีความรู้สึกนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านบวกหรือด้านลบหากถามตัวโค้ชมาว่าเฮ้ยนะคะเธอเรียนกฎจักรวาลและแรงดึงดูดมีอารมณ์ลบเข้ามาไหมมีค่ะนะคะซึ่งหากวันนี้เราอยู่ในการเทรนตัวหรือว่าอยู่ในกฎจักรวาลและแรงดึงดูดค่ะคุณจะเจอเขาเรียกว่านะคะบททดสอบจากจักรวาลที่ส่งมาทดสอบเราไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวคนที่เรารักไม่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์อะไรต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราไปต่อนั่นก็คือเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันไปต่อนะคะฉันไม่เอาแล้วอดีตที่ผ่านมาซึ่งหากคุณเป็นคนหนึ่งที่นะคะไม่กลับไปแล้วในอดีตที่ผ่านมาซึ่งหลายๆคนอาจจะถามว่าโค้ชขานะคะหนูทำยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะคะหนูต้องคิดดีคิดบวกต่อไหมคะทำไมผลลัพธ์หรือว่าสิ่งที่หนูปรารถนายังไม่มานั่นก็คือการที่เราเกิดจากการคาดหวังแต่ว่าวันนี้หากเราคิดบวกนะคะเราคิดบวกแล้วทำไมเราต้องกลับไปในการคิดลบนะคะวันนี้เราคือตัวปล่อยสัญญาณหากเราคิดอย่างไรเราเป็นแบบนั้น หากเราอารมณ์โมโหหงุดหงิดนั่นก็คือเราส่งสัญญาณคือมันย้อนกลับมาหาเราค่ะแล้วทำไมเราต้องกลับไปคิดลบนะคะซึ่งวันนี้เรารู้แล้วว่าหากเราปล่อยสัญญาณแบบไหนปล่อยคลื่นแบบไหนสิ่งนั้นมันกลับมาหาเรานะคะซึ่งโค้ชนะคะสามารถที่จะบอกตัวของโค้ชเองได้ค่ะว่าเฮ้ยฉันไม่เอาแล้วอดีตที่ผ่านมานะคะฉันนะคะคือ นะคะนักเรียนเข้าใจไหมคะคนที่มันต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะมันเขาเรียกว่ากระจะกระสรรหาหรือว่าเรียนรู้นะคะหรือว่ามันพัฒนาแต่ทั้งหมดมันก็เกิดจากการที่เราลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนตัวเองลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองนะคะคนความรู้สึกของคนที่มันอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะนะคะนะคะมันคือต้องทำทุกวิถีทางแต่ว่ามันไม่ได้ทำด้วยความกดดันค่ะเราก็เกิดจากการฝึกฝนซึ่งหากวันนี้เราจะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรหลายๆคนหลังไมค์ถามมาค่ะว่านะคะนะคะที่พี่ทำอยู่อย่างนี้พี่ควบคุมอารมณ์ได้ขนาดไหนมันก็เกิดจากการฝึกค่ะแรกๆเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเฮ้ยอารมณ์นี้มันเป็นอารมณ์อย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราหรือว่าพัฒนาในตัวของเราค่ะนะคะนั่นก็คือการนั่งสมาธิเพราะการนั่งสมาธิจะทำให้เราจับสติของเราให้เรามีสติว่าเฮ้ยเหตุการณ์สถานการณ์นี้เธอกำลังจะตกหลุมพรางนะเธอกำลังมีอารมณ์โมโหนะมันจะช่วยให้เราซึ่งคนที่ประสบผลสำเร็จส่วนใหญ่นะคะเขาเกิดจากการนั่งสมาธิซึ่งหากหลายๆคนบอกว่าพี่คะหนูนั่งสมาธิไม่ได้เลยค่ะนะคะนั่นก็คือนะคะทำไมเราต้องนั่งสมาธิคือการที่เราอยู่กับสติของเรานะคะมันจะทำให้เราจับสติของเราได้นะคะวันนี้นะคะการนั่งสมาธิช่วยได้หากเรานั่งสมาธิไม่ได้คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ค่ะนะคะไม่ต้องเชื่อโค้ชค่ะแต่คุณต้องกลับไปทำก่อนนะคะวันนี้การนั่งสมาธิทำไมนะคะศาสนาทุกๆศาสนาหรือว่าศาสนาพุทธของเราพระพุทธเจ้าสอนให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะผู้รู้นะคะเขาเรียกว่านะคะ ผู้รู้ก็คือเรารู้ว่าเราอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์อย่างไรผู้ตื่นคือเรารู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังคิดบวกหรือคิดลบเราสามารถที่จะควบคุมนะคะหรือว่าดึงสติเราขึ้นมาได้นั่นคือการเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและก็ผู้เบิกบานทำไมพระพุทธเจ้าหรือว่าศาสนาถึงสอนให้เราไม่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เหงาหงอยเศร้าสร้อยเขาสอนให้เราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานซึ่งคลื่นที่มันจะทำให้เราหนีนะคะเขาเรียกว่าหนีคลื่นเก่าที่เราปล่อยสะสมไว้ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาตั้งแต่เรายังไม่เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทำไมเราถึงออกมาเบิกบานระริกระรีเพราะมันนะคะเราต้องการหนีคลื่นเก่านะคะคลื่นเก่าเราไม่รู้ค่ะว่าวันนี้เวลานี้ตอนนี้แต่ก่อนอดีตที่ผ่านมานะคะเราเคยปล่อยคลื่นอะไรไว้แต่สิ่งที่มันจะหนีได้นั่นก็คือการเบิกบานซึ่งหากวันนี้เราเบิกบานทุกๆอย่างนะคะคลื่นหรือว่าสิ่งต่างๆมันไม่สามารถทำอะไรเราได้เพราะเราไม่อนุญาตให้เรื่องราวลบๆหรือว่าอะไรที่มันเป็นทุกข์มาอยู่กับตัวเราซึ่งหากวันนี้เรารู้แล้วว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้นั่นก็คือเราต้องมีคือให้ตัวเองก่อนสิ่งแรกที่เราต้องให้ค่ะให้ความสุขกับตัวเองหลายๆคนสังเกตตัวเองบ้างไหมคะกี่ครั้งแล้วที่เรานะคะนอนร้องไห้เสียใจนะคะไม่ต้องพูดถึงใครตัวโค้ชเช่นเดียวกันแต่วันนี้โค้ชได้เขาเรียกว่ารู้แล้วเราแต่ก่อนเราไม่รู้ค่ะว่าเราไม่รู้อะไร ทำไมเราถึงกลับไปร้องไห้หรือเกิดสถานการณ์ที่เราไม่เคยต้องการให้มันกลับมาเพราะเราอยู่ในคลื่นนั้นเกินสิบเจ็ดวินาทีมันทำให้เราวันนี้ค่ะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะมันบอกกับตัวเองว่าฉันต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันไม่เอาแล้วอดีตที่ผ่านมาฉันไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม มันทำให้เราไปต่อข้างหน้าค่ะว่าเราต้องคิดดีคิดบวกเราต้องปรับเปลี่ยนเราต้องมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราซึ่งหากวันนี้เราควบคุมอารมณ์ของเราได้นั่นไม่แปลกค่ะอนาคตของเราก็ดีเช่นเดียวกันแต่เราไม่รู้ค่ะว่าวันนี้เราเคยปล่อยคลื่นอะไรสิ่งที่มันจะหนีได้นั่นก็คือความเบิกบานแต่ก่อนโค้ชก็ไม่รู้ค่ะว่าทำไมเราต้องมาเบิกบานอารมณ์ดีระริกระรีทำไมเราต้องมาระริกระรีเพราะเรา จะหนีได้ก็ต่อเมื่อเรามีคลื่นเบิกบานเราต้องหนีคลื่นเก่าๆซึ่งแต่ก่อนเราเคย นะคะเขาเรียกว่า ปล่อยคลื่นลบนั่นก็คือกรี๊ดโมโหนะคะหรือว่า นะคะเราโมโหเรากรี๊ดสิ่งที่มันจะหนีได้คือความเบิกบานไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราบอกกับตัวเองได้ไหมว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกิดแก่เจ็บตายถ้าถามโค้ชว่าวันนี้หากต้องเลิกกับสามีเพราะเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำเราก็ต้องยอมรับซึ่งแต่ก่อนเรายอมรับไม่ได้ค่ะนะคะคือเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรแต่พอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะเกิดแก่เจ็บตายหากจะมีคนล้มตายเสียชีวิตเรานะคะก็ต้องเขาเรียกว่าต้องไปต่อเพราะเราการที่เราไปต่อนั่นก็คือการที่เราไม่เอาตัวของเราไปทุกข์นะคะกับสิ่งสิ่งนั้น หากเรารู้ว่าทุกข์เราสามารถดึงตัวของเรากลับมาสู่คลื่นนะคะหรือว่า เรารู้ค่ะว่าคลื่นแห่งความทุกข์มันไม่ใช่คลื่นที่มันดึงดูดได้หรือมันไม่ใช่คลื่นที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เรารู้ว่าทุกข์เราสามารถดึงสติเราจากความทุกข์ได้ไหมหลายๆคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตพี่ขาหนูมีความทุกข์มากเลยค่ะเวลานี้ซึ่งอดีตที่ผ่านมาเราทุกข์ขนาดไหนนะคะไม่ต้องมาพูดกันค่ะว่าใครจะทุกข์มากกว่าใครนะคะเราไม่ใช่คนแรกที่เกิดความทุกข์และเราก็ไม่ใช่คนแรกค่ะที่มีปัญหาแต่ปัญหาทั้งหมดมันสามารถวางไว้ข้างๆแล้วเราลุกขึ้นมาสร้างความสุขให้กับตัวเองก่อนได้ไหมไม่ว่าคุณจะเจออะไรใครคะที่อยู่กับคุณตัวของคุณนะคะกี่ครั้งแล้วที่เราไม่เคยดูแลตัวเองกี่ครั้งแล้วที่เราไม่เคยนะคะลุกขึ้นมาทำอะไรสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะหากวันนี้คุณตัวของเราเองเรายังไม่เคยรัก เราขอโทษกับทุกๆคนได้แต่คนคนหนึ่งที่คุณไม่ขอโทษค่ะนั่นก็คือตัวของคุณเองไม่ว่าคุณจะนะคะโมโหไม่ว่าคุณจะหงุดหงิดไม่ว่าคุณจะอารมณ์ดีไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรคนคนหนึ่งที่มันไม่เคยหายไปจากตัวคุณเขาทำตามคุณอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือตัวของเราวันนี้คุณขอบคุณตัวของคุณแล้วหรือยังวันนี้คุณสำนึกรู้คุณในตัวของคุณที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้ไหมเรานะคะให้อาหารสมองหรือว่าเรารับฟัง เรารับฟังอะไรเรากินอะไรให้อาหารสมองของตัวเองเราทำอะไรให้กับจิตใจของเรา นะคะวันนี้เรามีความสุขไหมเราหาเสื้อผ้าสวยๆให้เขาใส่หรือเปล่าเราเคยลุกขึ้นมาแต่งหน้านะคะหรือว่ามีความสุขแค่มันจะมีความสุขนะคะแค่เราทำตัวให้เรามีความสุขหากเรามัวแต่มองคนอื่นค่ะแต่ก่อนเราไม่เคยทานอาหารดีๆมีไหมคะนะคะตั้งแต่อดีตมาโค้ชก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรามองหรือว่า นะคะให้คนอื่นก่อนเสมอฉันไม่กินก็ได้อาหารดีๆนะคะฉันไม่เอาก็ได้เสื้อผ้าสวยๆฉันไม่ นะคะอะไรก็ได้ให้คนอื่นไปก่อนแต่คนคนหนึ่งที่มันจะมีพลังนั่นไม่ใช่ใครค่ะตัวของเราวันนี้คุณบอกรักตัวของคุณแล้วหรือยังหากวันนี้ตาเราเขาไม่ทำงานเพื่อเราเขาไม่ลืมตาตื่นขึ้นมาเขาไม่หายใจจมูกของเราเขาไม่หายใจเราจะอยู่บนโลกใบนี้อย่างไรเราจะมีความรู้สึกอย่างไรแขนขาของเราเขาไม่ได้อยู่กับเราเราจะเป็นอย่างไรปากของเราพูดไม่ได้เราจะมีความรู้สึกอย่างไรวันนี้เคยบอกรักตัวของเราบ้างหรือยังวันนี้เคยให้อะไรกับตัวเองหรือยังทำไมต้องใส่ความทุกข์ให้กับเราด้วยอดีตที่ผ่านมาเรามีความทุกข์มากแล้วโค้ชถึงได้ตื่นรู้แต่ว่าโค้ชตื่นรู้แล้วพวกคุณที่อยู่ตรงนี้หรือว่าได้ฟังคลิปนี้คุณตื่นรู้หรือว่าคุณให้อะไรกับตัวของคุณบ้างนะคะซึ่งวันนี้ไม่แปลกค่ะว่าทำไมเราต้องไปต่อเสมอไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรนะคะในเมื่อวันนี้เราเลือกแล้วที่จะไปต่อในด้านดีทำไมต้องรอ นะคะรอให้มันหมดเวลาก่อนวันนี้เราสามารถลุกขึ้นมาคุณสร้างอะไรแล้วหรือยังนะคะวันนี้เราทำดีที่สุดหรือยังหากวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องเสียใจเพราะเราไม่รู้ค่ะว่าพรุ่งนี้เรายังจะได้ออกมาแบ่งปันหรือว่าเรายังจะได้ทำอะไรอีกไหมนะคะมันไม่มีใครสามารถกำหนดนะคะกฎหรือว่าข้อหนึ่งข้อหลักๆของกฎแรงดึงดูดที่เราไม่สามารถนะคะดึงดูดได้นั่นก็คือกฎของกาลเวลาเราไม่รู้ค่ะว่าพรุ่งนี้เรายังจะได้มีความสุขนะคะหรือว่าเรายังจะได้เจอหน้ากันอีกแบบนี้ไหมนั่นคือกฎเพียงกฎแรกเขาเรียกว่านะคะกฎที่เราไม่สามารถดึงดูดได้นั่นคือกฎของกาลเวลาเราทำไมคุณครูพระสิตาหรือว่าคุณครูสิตาถึงสอนเราอยู่เสมอว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดจงอยู่กับปัจจุบัน นะคะแต่ว่าอดีตหรือว่ามนุษย์ที่ผ่านมนุษย์ทุกๆคนมัวแต่นะคะ ไปรื้อค้นอดีตมาส่งผลต่อปัจจุบันนั่นไม่แปลกว่าทำไมเราต้องเจอเรื่องอดีตแล้วมาทำให้อนาคตของเราเป็นแบบนั้นเพราะเราเอากายหรือว่าเอาความคิดของเราไปอยู่กับอดีตมันถึงดึงดูดหรือว่าเรื่องราวอดีตมาให้เราเป็นแบบนั้นนะคะวันนี้หากเรามีความสุขความสุขนะคะเป็นกุญแจดอกแรกที่ทำให้เราประสบความสำเร็จหากวันนี้เราไม่มีความสุขนะคะหรือว่าเราจะเอาพลังที่ไหนไปช่วยคนอื่นขนาดความสุขเรายังให้ตัวเองไม่ได้นะคะเคยทานไหมอาหารเสริมที่มีประโยชน์เคยลุกขึ้นมาหาเสื้อผ้าสวยๆให้ตัวเองใส่ไหมเคยให้อาหารหรือว่ายังไปรับเรื่องราวนะคะ ทุกๆอยู่หรือเปล่ายังไปรับฟังเรื่องราวที่มัน นะคะไม่เป็นอาหารสมองหรือว่าให้กับเขาหรือเปล่านะคะวันนี้เราสามารถบอกตัวได้ค่ะว่าเราเป็นคนอย่างไรนะคะหากวันนี้นะคะอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งหนึ่งคือนะคะวันนี้หากเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเราจะไปต่อนั่นก็คือการที่เราเขาเรียกว่าไปต่อเสมอไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์หรือว่าสุขอยู่กับเราไม่นานนะคะทุกข์ก็อยู่กับเราไม่นานเช่นเดียวกันวันนี้สุขไปเราสามารถสร้างความสุขลุกขึ้นมาใหม่ไหมได้ไหมเราสามารถสร้างความสุขของเราขึ้นมาใหม่ได้ไหมนะคะหลายๆคนบอกว่าพี่คะตอนนี้หนูทุกข์มากเลยค่ะนะคะหนี้สินของหนูต่างๆกลับมานะคะวันนี้เราสามารถนะคะวางมันไว้ก่อนได้ไหมแล้วเรามาลงมือหรือว่าปฏิบัตินะคะซึ่งจะมีสักกี่คนที่ออกมาสอนเราค่ะว่านะคะเรากุญแจบานแรกเปิดนั่นก็คือความสุขบานที่สองบานที่สามบานที่สี่มันก็ค่อยเปิดเปิดเปิดออกนะคะเพราะนะคะเขาเรียกว่านะคะ ความสุขนะคะคือใบเบิกทางหรือว่ากุญแจดอกแรกที่มันจะไขให้เราประสบผลสำเร็จซึ่งหากวันนี้ตัวของเรายังไม่มีความสุขคุณไม่ต้องไปมองหานะคะหรือว่าเรียกร้องหาความสุขจากใครค่ะเพราะเราคือคนที่กำหนดชีวิตของเราเรายังหายใจด้วยตัวของเราเราลุกขึ้นมานะคะสร้างชีวิตตัวเองนะคะใหม่ได้ตลอดเวลาค่ะแต่ก่อนเราก็ไม่รู้นี่ค่ะว่าเราต้องคิดอย่างไรทำอย่างไรแต่วันนี้เรามีไอดอลใครคือต้นแบบของคุณซึ่งโค้ชจะพูดมากๆเลยว่าวันนี้เรามีต้นแบบในการดำเนินชีวิตอยู่ยังแต่ก่อนเราไม่รู้ค่ะว่าเราต้องเดินอย่างไรนะคะแต่พอเราเรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลและแรงดึงดูดเราทำคลิปมหาเราทำมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของคุณครูสิตามันสามารถทำให้เรารู้เฮ้ยชีวิตคนเราก็มีแค่นี้นะคะโค้ชก็เริ่มจากการเรียนรู้หน้าคลิปเฟซเฟซเขาเรียกว่าการเรียนหน้าคลิปนะคะฟรีเฉดเช่นทุกๆคนเฉดเช่นเดียวกันแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ยอมนั่นก็คือฉันไม่เอาแล้วอดีตที่ผ่านมาวันนี้ฉันเจอทางรัดทางรอดเราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราควบคุมในการคิดดีคิดบวกของเรานะคะคนอื่นไม่รู้นะคะแต่ฟ้าดินตัวเรารู้ค่ะว่าเราทำเพื่ออะไรนะคะวันนี้นะคะหากเรามัวแคร์หรือว่าสนใจคนอื่นอยู่หรือว่าเรามัวแต่ไปแวะข้องข้างทางว่าเฮ้ยทำไมคนในครอบครัวของฉันเขาถึงไม่เห็นด้วยกับฉันในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเฮ้ยแกมาคิดดีคิดบวกเหมือนฉันสิมัวแต่ไปแวะข้างทางมันทำให้เราเดินไปช้าเช่นเช่นโค้ชเองเหมือนกันค่ะเราต้องมาสำรวจตัวเราเหมือนกัน นะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะตกอยู่ในหลุมข้อนี้อยู่หรือเปล่านะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจงไปต่อเสมอค่ะในเมื่อวันนี้มีคนหนึ่งทำได้คุณก็ทำได้เช่นเดียวกันชีวิตใหม่เสกสร้างง่ายนิดเดียวค่ะเพียงตัวเราอนุญาตตัวเราให้มีความสุข นะคะวันนี้นะคะเราให้อะไรกับตัวของเราหรือยังเรายังนอนดึกไหมเรายังทานเราทานอาหารที่มีประโยชน์หรือเปล่าลุกขึ้นมาให้ความสุขกับตัวเองก่อนแล้วเราจะมีพลังนะคะวันนี้เราตัวของเราไม่มีพลังเราจะไปช่วยใครได้ไม่ต้องไปเรียกร้องหาความสุขจากคนอื่นเอาตัวของเราให้มีความสุขก่อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวดีเดี๋ยวตามมาเองนะคะวันนี้เราเจอทางลัดทางรอดแล้วอยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไหมหากมีคนหนึ่งทำได้เรามนุษย์ทุกคนหรือว่าเราทำได้ทั้งหมดค่ะทุกคนคู่ควรกับสิ่งที่เราปรารถนาเพียงเราควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราเท่าเท่านั้นวันนี้เรารู้ความลับของสวรรค์แล้วอยู่ที่คุณว่าจะลงมือปฏิบัติหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเปล่าเราสามารถกำหนดหรือว่าควบคุมตัวของเราได้อนาคตของเราได้ค่ะนะคะหากวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะลุกขึ้นมาค่ะให้ความสุขกับตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตคนหนึ่งทำได้คุณก็คือคนหนึ่งที่ทำได้ถามตัวเองว่าเอาจริงกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือยังนะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายมากๆค่ะนะคะเพียงนะคะเรียนรู้หากวันนี้เรารู้แต่เราไม่ลงมือที่จะปฏิบัติเราไม่ลุกขึ้นมาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราไม่ลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเรายังโมโหผัวโมโหลูกอันนั้นมันเป็นลูกของเขาเราไม่สามารถไปบังคับใครได้เช่นตัวโค้ชค่ะนะคะในครอบครัวนะคะเขาจะทำหรือไม่ทำอันนั้นเรื่องของเขาแต่เรามีหน้าที่ค่ะที่เราต้องไปต่อนะคะเราไม่สามารถควบคุมใครได้แต่เราสามารถควบคุมตัวของเราได้เราไม่สามารถไปจ้ำจี้จ้ำไชใครได้ว่าเฮ้ยเธอต้องมาคิดดีคิดบวกเหมือนฉันสิเธอต้องปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกสิเราไม่สามารถบังคับใครได้เรามาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเรามานะคะควบคุมตัวของเรานี่แหละค่ะนะคะหลายๆคนอาจจะหรือว่ายังไม่เกิดเหตุยังไม่นะคะเกิดผลลัพธ์นะคะเราต้องเขาเรียกว่านะคะ วันนี้เราบวกขาดขนาดไหนนะคะเราบวกขาดเท่ากับคุณครูไหมนะคะไม่ว่าหมาจะกัดนะคะหรืออะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะเราบวกแล้วก็ลบนะคะมันก็ได้ลบอยู่ดีนะคะแต่ถ้าเราบวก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 คือบวกขาดทุกสถานการณ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราสามารถบอกตัวเองได้ไหมเฮ้ยจักรวาลกำลังทดสอบฉันอยู่อีกนิดเดียวนะแกไปต่อสิแกไปต่อสิอีกนิดเดียวเดี๋ยวแกก็สำเร็จแล้วไปต่อไปต่อไปต่อสามารถบอกตัวเองแบบนี้ได้ไหมนะคะวันนี้ใครได้ฟังคลิปนี้คุณโคตรโชคดีมากๆชีวิตใหม่เสกสร้างง่ายนิดเดียวค่ะเราคือตัวกำหนด อนาคตของเรานะคะวันนี้เราโคตรโชคดีได้เจอทางรัฐทางรอดทางรวยนะคะได้เขาเรียกว่านะคะยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะคือเราได้เจอกฎระดับโลกแต่น่าเสียดายค่ะเรารู้แต่เราไม่ลงมือปฏิบัตินะคะเราไม่รู้ค่ะว่าพรุ่งนี้จะได้ออกมาแบ่งปันหรือแชร์ริ่งนะคะเกี่ยวกับนะคะอยู่หรือเปล่าแต่วันนี้เราก็โคตรโชคดีที่ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ส่งต่อนะคะเรื่องราวดีๆได้บอกวิธีการนะคะหรือว่าฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากอะไรนะคะวันนี้เราทำหน้าที่ของเรานะคะ เรียกว่านะคะวันนี้เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้จะเป็นเป็นอย่างไรเราไม่เคยเสียใจนะคะเพราะ เราไม่สามารถล่วงรู้ค่ะว่าพรุ่งนี้เรายังจะได้อยู่ด้วยกันแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะดีมากเสมอตรงไปต่อนะคะหากเราไม่หยุดหรือว่าเราไม่ล้มเละเราล้มเขาเรียกว่าล้มเหลวได้แต่เราไม่ล้มเลิกนะคะวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นวันของเราซึ่งวันนี้เรามีนะคะคุณครูพระสิตาศศิริธนากุลค่ะหรือว่าคุณครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะคะเป็นเขาเรียกว่านะคะเป็น พี่เลี้ยงนะคะหรือว่าเป็นต้นแบบนะคะของโค้ชในการดำเนินชีวิตวันนี้เราโคตรโชคดีค่ะที่ได้เจอคุณครูเช่นคุณที่ได้ฟังโค้ชอยู่ตรงนี้นะคะคุณก็โคตรโชคดีที่ได้เจอโค้ชและก็คุณก็จะโคตรโชคดีถ้าคุณปฏิบัติแล้วก็นะคะเอาตัวเองไปเรียนรู้กับคนประสบผลสำเร็จค่ะหากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตชีวิตเสกสร้างง่ายนิดเดียวเพียงเราอนุญาตตัวของเราให้เปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะนะคะวันนี้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดไม่ได้หากเราไม่อนุญาตตัวของเราให้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะสินเสมอแล้วเรามาเจอกันค่ะนะคะวันนี้ไม่ได้ทักใครนะคะแต่รักทุกคนค่ะยังส่งต่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตกับคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาลงมือทำมันทันทีค่ะไม่ต้องรอ perfect นะคะกฎของจักรวาลและแรงดึงดูดนะคะกฎธรรมชาตินะคะเราเรียนรู้ปั๊บลงมือปฏิบัตินะคะผลลัพธ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะนะคะเพียงคุณตัดสินใจเท่านั้นวันนี้เจอแล้วทางรัดทางรอดเหลือแต่คุณใจของคุณว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเปล่านะคะวันนี้คงต้องขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ค่ะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนค่ะกราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายรักเด้อ